เรามาดูวิธีถอดผ้าเบาะ รุ่น ของ Fico คาร์ซีท Fico รุ่น X30 กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยปรับสายเนี่ยปรับสายตัวนี้ นะฮะ ปรับสาย belt ให้เหล็กด้านหลังเนี่ยมันออกมาตรงนี้นะฮะแล้วเราเอาสายคล้องที่ด้านหลังออกนะครับ ทั้งสองข้างเลยนี่ จากนั้นให้ดึงสายตัวนี้ออกทางด้านหน้าให้หมด นะฮะ แล้วแนะนำนะครับให้ก่อนที่จะถอดอะไรแต่ละชิ้นเนี่ยให้ถ่ายรูปเก็บไว้นะฮะ ให้ดึงสายออกทางด้านหน้า แล้วมันมีกระดุมเนี่ยกระดุม ตัวล็อกสายผ้าตรงเนี้ยให้แกะออกให้หมดเลยเนี่ยมันมีกระดุมทั้งหมด นะฮะกระดุมนี่แกะออกหมดเลย นะฮะ แกะออกให้หมด นี่ นะฮะ ทุกอย่างมันจะเป็นกระดุมเป๊กแกะง่ายนะครับรุ่นนี้ ถอดออกแล้วจากนั้น เราสามารถดึงผ้าเบาะอะไรออกได้หมดเลยทั้งหมดเลยทั้งชุดเลย นะฮะเนี่ย สามารถดึงออกได้เลยพอแกะกระดุมแล้วเนี่ยดึงออกได้เลย นะฮะเนี่ยเห็นไหม แนะนำให้ก่อนที่จะถอดอะไรแต่ละชิ้นเนี่ยให้ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับเวลาประกอบจะได้ประกอบเข้าง่ายนะฮะ